สวัสดีเช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของแม่ลินนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาในตอนนี้ แปดนาฬิกา กับห้านาทีแม่ลินก็เข้ามาอยู่ ท่ามกลาง บริเวณป่าแห่งนี้นะคะ ป่าที่เคยมา เก็บดอกแคฝรั่งแล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับที่เลี้ยงผึ้งอะค่ะ นี่ข้างบนนี่ก็จะเป็น ทางด่วนค่ะ ข้างบนเป็นทางด่วนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่า นะคะ ถัดไปนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นคลองน้ำ ซึ่งวันนี้น้ำเยอะมากค่ะ เอ่อ เพราะว่าฝนมันตกทั้งสัปดาห์เลยเนาะ แล้ว อาจจะได้ยินเสียงนกร้องบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ นี่หญ้ามันเปียกมากเลยค่ะ ฝนมันตก ติดต่อกันหลายวันร่วมสัปดาห์แล้วเนาะ นี่บริเวณที่เลี้ยงผึ้งนะคะ แม่ลินก็จะมา พอดี เอ่อ เช้านี้มาส่งลูกสาวที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็เลยแวะมาดู Luppolo หรือว่า ยอดเบียร์นะคะ ที่พวกเราเรียกกันเนาะ แล้วก็แต่ว่าจะมีเพื่อนๆบางคนเขาก็จะเรียกว่า ตำลึงฝรั่งนะ แต่เราขอเรียกว่ายอดเบียร์ดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ เท่าที่ไปดูข้อมูลนะ เขาเรียก เขาเรียกว่า ภาษาอิตาลีเขาจะเรียกว่า Luppolo นะคะ แต่ว่าเขาจะเอามา เอ่อ ทางภาคใต้ของประเทศอิตาลีไง เขาก็จะทำ เลี้ย เขาก็จะปลูกเป็นสวนเลยนะ เพื่อผลิตเบียร์ค่ะ เป็นส่วนผสมในการผลิตเบียร์เนาะ มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เลยจะขอเรียกว่ายอดเบียร์นะ Luppolo นะคะ นี่ถ้าภาษาอื่นเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนในยุโรปนะคะ ก็ ดูเอานะว่าภาษาตัวเองว่ามันแปลว่าอะไรค่ะ มันเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ภาษาอิตาลีนะคะ สำหรับแม่ลินใช้ภาษาอิตาลีเราก็จะเรียกว่า Luppolo ตรงนี้มันจะอยู่ตรงพุ่มของต้นเอ่อแบล็คเบอร์รี่ค่ะนี่ ต้นแบล็คเบอร์รี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ดอกมัน ช่วงนี้ก็เพิ่งจะออกดอก นี่นะคะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้คือยอดมัน เอ่อ เขาเรียกว่ายอดมัน มันเริ่มแก่แล้วค่ะ มันก็จะไม่อวบเหมือน ช่วงแรกๆแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ Luppolo วันนี้กะว่าจะเอาไปผัดใส่ ไส้กรอก นี่เราก็จะเก็บเอาเฉพาะช่วงอ่อนๆนี่นะคะทุกคน นี่นะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ ค่อนข้างเย็น เย็นเยือกหนาวเลยแหละ ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ อันนี้ เห็นตามยอดหญ้าไหมคะนี่ เปียกเลยนะ เป็นน้ำหมอก เป็นหมอกอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอกหรอก มันเป็นน้ำเลยแหละ เพราะว่ามันฝนตกค่ะ แล้วตรงนี้เขายังไม่มาตัดหญ้าเลยอะ เห็นว่าเวลาฝนตกผึ้งก็จะไม่ออกมานะคะ ทุกคน ปกติก็จะมีผึ้งออกมาบินวนอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ มันเปียกมากเลยตอนนี้ นี่ ได้สักสี่ห้ายอดสิบยอดก็ยังดีค่ะ เอาไปผัด นี่ ยอดมันไม่อวบเลย เดินไปฝั่งนั้นก็จะเปียก ฝั่งนี้ไม่ค่อยจะมีเลยนะ ต้องอ้อมไปทางโน้นค่ะ ทางด่วน วันนี้น่าจะ น่าจะมีแดดอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่แน่ เพราะว่าปกติ <laughs> ถ้าวันไหน เช้าเช้ามีแดดแล้วก็ตอนบ่ายๆมักจะมีหมอก มักจะมีฝนค่ะ มันเอาแน่ไม่ได้นะ มันอยู่ข้างล่าง ยอดเบียร์ Luppolo นะคะ อยู่ที่ทางภาคใต้ของประเทศอิตาลีเขาจะปลูกเป็นสวนเยอะเลยนะ นี่ค่ะ ยอดไม่อวบเลย ยอดแก่แล้วไง เรามาช้าไปนิดนึงเมื่อกี้ส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็ อุ๊ย ไปดูที่ร้านค้าว่าจะไปซื้อต้นผักมาเพิ่มปลูกอีกค่ะ แล้วก็มันเช้าเกิน ร้าน ร้านค้าก็ยังไม่เปิดเลย มันเพิ่งจะแปดโมงเองเนาะ เมื่อ ตอนที่ไปที่ร้านนะคะ นี่ ผัดนี่แล้วก็ ผัดนี่ใส่ เอ่อ ไส้กรอกข้าวสวยร้อนๆจานหนึ่ง แล้วก็น้ำพริกแล้วก็จบก็เสร็จแล้วค่ะมื้อหนึ่งสำหรับมื้อหนึ่งของแม่ลินสำหรับการอยู่บ้านคนเดียวนะคะ กินข้าวคนเดียวไม่ต้องกินอะไรเยอะหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วท้องเรามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกเนาะ กระเพาะเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก เราไม่จำเป็นต้องทำกับข้าวเยอะแยะมากมาย <laughs> กินคนเดียวนะคะ ตอนกลางวันจะอยู่บ้านคนเดียวตลอด โอ้ยมันมันอวบอยู่นะมันไม่ใช่มันอวบมันเยอะอยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันอยู่ด้านใน มันก็นี่นะ เอาไม่ได้เสียดายนะ แต่ตรงนี้ที่รอยเด็ดไปแล้วก็น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่เด็ดอยู่ นี่นะคะใบมันนะ ใบสักๆนะเวลาเราจับมันจะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะเวลาเราจับเนี่ยมันจะสักๆนะด้านหลัง ด้านหน้าด้วยแหละแล้วก็ตรงยอดเนี่ยตรงลำต้นเนี่ย ลำยอดเนี่ยเขาก็จะสักๆค่ะ อันแก่ๆมันเราก็ไม่ต้องเอาหรอกนะเราเอายอดๆมันก็พอเพราะว่าเวลา ผัดแล้วมัน มันแข็งตรงแก่ๆนะคะมันจะแข็งมาก มันจะหยาบไปแหละมันจะนี่ กินยาก แต่ถ้าใครฟันดีก็โอเคนะ ผึ้ง อ๋อ นี่ไง ได้นิดเดียวเองค่ะทุกคน มันยอดมันผอมแล้ว ผอมแล้วผอมแล้ว นี่นะคะตรงที่เลี้ยงผึ้งนะก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะคะเลี้ยงผึ้งไปเร็วเกินไปไหม นี่นะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานตรงนี้ค่ะเป็นสะพาน น้ำไหลแรงมากเลยตอนนี้ก็คือเขายังไม่ได้มาตัดหญ้าเขายังไม่ได้เอาวัวเอาอะไรมาเลี้ยงตรงนี้เลยนะคะทุกคนหญ้ามันยาวมากเลยนะ เวลานี้ก็ต้องระวังนะเวลาเดินในหญ้าแบบนี้ค่ะ แม่ลินก็จะถอยหลังแล้ว แล้วไปดูบริเวณใกล้ๆนี้เผื่อจะมีอีกสัก ห้ายอดสิบยอดให้เก็บค่ะ รวมๆกัน หนาวนะตอนนี้หนาวอยู่ มันเข้าไม่ได้มันเปียกเดี๋ยวถ้าเราเข้าเราก็จะเปียกกางเกงเนาะ ไปดูอีกที่ ดูบรรยากาศนะคะตรงนี้ถนน อุ้ยขากางเกงเปียก รองเท้าก็เปียก <coughs> ก็มาเก็บต่อที่ตรงนี้ค่ะนี่ ยอดนี้ก็สวยนะนี่ค่ะอวบๆเลย ตรงนี้ ข้างในนี่ก็เลี้ยงผึ้งอีกนะคะทุกคน นี่แหละเขาก็ให้กิน ดอกนี่แหละ ดอกแคฝรั่งนะคะต้นนี้นะ ตรงไหนที่มีเลี้ยงผึ้งเขาก็จะอยู่แถวๆที่มีดอกแคฝรั่งค่ะ มันจะรกนะ <laughs> ไม่กล้าเข้า หมดแล้วค่ะ นี่ได้ประมาณได้กำเล็กๆค่ะวันนี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปใส่ ผักอย่างอื่นด้วย ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำในลำคลองนะคะ ก่อนที่จะ <coughs> ก่อนที่จะปิดคลิปเนาะ มาดูว่าวันนี้น้ำมัน เยอะไหม นี่น้ำมันไหลอยู่แรงอยู่นะคะทุกคน มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามันไหลแรงอยู่ โหยหนาวเย็นมากค่ะตอนนี้ นี่ คลองน้ำ ไปทางโน้น แล้วก็ไปทางด่วน ขึ้นไปทางด่วนค่ะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูวิวทางนี้หน่อย ข้ามสะพานนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็เป็นสะพานนะ อุ้ยหนาวเนาะ น้ำไหลแรงอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเวลาตอนนี้คือ ตอนที่ลงจากรถมาเก็บผักนี่แปดโมงห้านาที ตอนนี้แปดโมงสิบ ห้านาทีค่ะ ผ่านไปสิบนาที สิบเจ็ดนาทีสิตอนนี้ นี่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อากาศหนาวมาก กลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่ารองเท้ามันเปียกแล้วค่ะ พบกับแม่ลินใหม่ให้กำลังใจแม่ลินใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ